สนใจปั๊ม จี พี ทักไปที่เพจ TTKT Studio นะครับ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ วันนี้ก็จะมารีวิว Redford นะผมนะอาทิตย์นี้อยู่ฟอร์มไม่ค่อยดีนะ อยู่ที่ฟอร์มดีแต่ฟอร์มไม่ค่อยดีนะ <laughs> เข้าใจไหมอยู่ที่ฟอร์มดีแต่ฟอร์มไม่ค่อยดีครับผม ถ้าฟอร์มดีจะเป็นฟอร์ม A นะฮะ ฟอร์ม A ฟอร์ม B ฟอร์ม C อยู่ระดับที่ดีนะผม อันนี้ฟอร์มดี ก็ก็ฟอร์มไม่ดีเออประมาณนั้นแหละ <laughs> ทุกคนเข้าใจกันนะ อยู่ในฟอร์มดีนะครับผม นะพูดยังไงให้เข้าใจวะเนี่ย <laughs> นั่นแหละตามรูปนะผม มาเรดฟอร์ดฮะ วันนี้ฟอร์มไม่ค่อยดีฮะ โอ้โหพูดแล้วงงว่ะ <laughs> ฟอร์มในเกมอ่ะดีเป็นตัวดีอ่ะนะฮะเป็นตัวดีก็ต้องเขาอธิบายตรงนี้ ฟอร์มในเกมเป็นตัวดีก็คือฟอร์มไม่ค่อยดีนะผมนะถ้าฟอร์มดีจะเป็นตัว A นะครับผมนะงงอีกแล้ว <laughs> พูดไปพูดมางงโอ้โห มาเรดฟอร์ดนะ ดูค่าพลังคร่าวๆนะครับผม ยืนได้ได้หมดนะซ้ายขวากลาง นะฮะออกแนว แอล เอ็ม เอฟ ก็ได้นะคนนี้ นะทำเกมรุกเก้าสอง ball control เก้าหกเลี้ยงบอลเก้าสี่แล้วประกบตัวเก้าแปด นะผมส่งสั้นแปดห้าโอเคอยู่ ยิงเก้าสิบเอ็ด นะฮะ ตั้งเตะ แปดหกความโค้งแปดแปด speed ต้นเก้าสิบเก้า speed เก้าเก้าโอ้โหพลังการยิงเก้าหกก็ยิงแรงนะ แข็งแกร่งแปดห้า balance แปดหก stamina เก้าห้า สุดจัดนะ ส่วน skill ก็จะมีนะครับผม มีพวกเอ่อยิงลูกสายยิงลูกพุ่งครับผมนะฮะ การไขว้บอลนะฮะ การหันหลังหลอกอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมนะ skill เรียกฟาวล์เข้าเกมมาเล่นในเกมกดดันได้ดีนะครับผมสำหรับเรดฟอร์ดนะ ไป จับลงสนามนะฮะ ลุย ช่วงนี้ฟอร์มไม่ค่อยดีเล่นออกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ Open Challenge นะ Open Challenge ถ้าเราเทียบเนี่ยเรามาดูค่าพลังดีกว่าเปรียบเทียบกับตัวที่เคยมีมาก่อนที่ดีที่สุดนะฮะก็คือตัวขวามือเนี่ยตัวที่ ดีที่สุดก่อนหน้านี้และตัวซ้ายเนี่ยจะเป็นตัวที่แจกนะฮะ ตัวแจกดูดีกว่านะนะผม มีทำเกมรุกที่ลบสอง ทำเกมรุกลบสอง นะบอลโทนบวกห้าเลยว่ะนะผม เลี้ยงบอล แล้วกับตัวบวกสองสองสั้นลบหนึ่งอีกนะ เปิดบอลแต่เปิดบอลดีกว่านะผม ลบหนึ่งสองสั้นแต่เปิดบอลบวกสองก็คุ้มนะ นะจบสกอร์ลบหนึ่งฮะ แล้วก็มีอ่า ลูกตั้งเตะนะครับผม ลูกตั้งเตะบวกสองความโค้ง บวกสองลูกโหม่งบวกสองทุกอย่างบวกสองนะฮะ บอลวิ่งบวกหนึ่งนะครับผมพลังงานยิงบวกสองยิงแรงกว่าเดิมนะ จบสกอร์น้อยกว่าเดิมบวกหนึ่งแต่ยิงแรงกว่าเดิมบวกสองก็น่าลองน่าคุ้ม สปีดต้นบวกสองนี่แหละจี๊ดจ๊าดเลยนะฮะ เรดฟอร์ดอยู่ในเกณฑ์ที่แบบอืมโหดเลยนะ โหดเลยนะเก้าแปดนะเรดฟอร์ดตัวนี้นะผมต้องลองใช้ดูนะ นะผมผมก็ไม่เคยใช้เหมือนกันเรดฟอร์ด ไม่เคยใช้ไม่เคยใช้แบบจริงๆจังๆอะนะฮะ มีแต่แบบเล่นอีเวนต์นิดหน่อยๆนะครับผม แต่ไม่เคยลองเล่นแบบจริงจังเลย เพราะว่าไม่มีตัวดีนะครับผม มีแต่ตัวแบบอ่อนๆนะอันนี้มาเก้าแปดเลยก็น่าจะโหดสุดๆไปเลยนะฮะไป Open Challenge ฮะ โอเคผมมา เริ่มเกมแรก
Well, good evening to you and uh, welcome on this most perfect evening for a game of football.
ครับผมสำหรับเรดฟ อร์ดนะฮะ จะเป็นยัง ไงคนนี้น่าจะเข้ามือนะเพราะว่าสายความเร็วผมน่าผมน่าจะชอบนะจริง
Conditions are absolutely splendid,
สาย ความเร็วเนี่ยน่า
and the folk of this town have come out in their droves for this match.
จะจัด นะมา โลเซโซ
Why wouldn't they?
อาซา
It is an ideal circumstance for... And potentially a big moment for the keeper
มาที่ วีราผม มอเรียน เตสไปแล้วครับผมเรดฟอร์ดฮะ
and his team.
มาที่เบคเฮียมเบคเฮียมแทงหลุดหรือเปล่าไม่หลุดฮะ
Hazard cuts it out, uh, alert.
มาเรดฟอร์ดฮะ เรด
It's on a plate.
ฟอร์ด โดนรุมฮะ
Rashford,
ที่มอเรียนเตสฮะ
Morientes
ไป เรดฟอร์ดขอแล้วก็ลองเปิดมามอเรียนเตสถึงหรือเปล่าฮะ
plays it out to the flank. Rashford tries lifting it over.
ลูก นี้
And he's there to cut it out. It happened for all his good intentions.
มอเรียนเตสฮะ
Well,
ที่เรดฟอร์ด ไปเบคเฮียมฮะ
it's Beckham.
เรดฟอร์ดอีกทีแล้วก็แทงไปเบคเฮียม
Beckham,
มา เรดฟอร์ดหลุดมาอย่างนี้ขอลองยิง
Rijkaard, Rashford, had a shot!
เรียบร้อยหนึ่งศูนย์นะผมมาฮะ
Goal!
เรดฟอร์ดมาหนึ่งครับผม
That was a given, it always was.
ฮะขึ้นเกมได้สวยลูกนี้
It's almost criminal to see a defence fail to identify someone who thrives.
มาหนึ่งฮะ
Sparkling save.
โอเคครับผมนะจบครึ่งแรกครับผม
Final action of the first half.
ได้ยิงไป หนึ่งลูกครับผมเรดฟ อร์ดฮะ
So there you have it, a close first half of football.
ซัดไป หนึ่งประตู นะครับผม
Still had its moments, but ultimately produced just one goal. A more than decent game up to now. How's the first half compared with your expectation? Well, I think there's plenty to be pleased. Madrid, happier of the teams, heading into half-time, one nil up.
มอเรียนเตสมา เรดฟอร์ดแล้วก็ แทงไปมอเรียนเตสไม่ ถึง นิดเดียวฮะมาที่เรดฟ อร์ด
They could break here.
แทงมามอเรียนเตสเรดฟอร์ดคอแล้วความเร็วมีความเร็วมีจี๊ด
Morientes, Rashford.
อยู่แล้วครับผมไป
He's off on a marauding run.
ลูกนี้ เรดฟอร์ด
Got a sight of goal here.
แทงนิ่มๆโอ้โหมอเรียนเตสยิงไม่ถึงอ่ะโอ้โห นะผมทำเกมมาสวยมากเลย เอามาอย่างนี้ เข้าขวา
Sweet beat.
ล็อกแล้วก็ยิง มีบล็อกฮะ เอา
Oh, real danger here.
มอ เรียนเตสมาเรดฟอร์ดเรียบร้อยโอ้โหลูกนี้เรียบร้อยโอ้โห กว่าจะได้ลูกนี้ยิงยากมากครับผมเจาะหลายลูกมากครับผมแหม
It's in! Two up and threatening to pull clear.
มาได้ลูก สุดท้ายอย่างนี้นะฮะ สองศูนย์จากเรดฟอร์ดฮะ
Well, that defence just wasn't expecting their midfield to mess up then, so when they did, they were caught completely cold by such a swift breakaway and
ความเร็ว นี่ได้เลยว่ะ โอ้โห เข้าขาเลยว่ะนะ น่าจะเข้า ว่ะ สุดจริงครับผมเรดฟอร์ดฮะ
such a well-worked finish too.
His second of the game, and an eye now for the hat-trick.
เบคแฮมครับ ผม แทงมา เรดฟอร์ดกระชากแล้วก็ไป
Madrid get themselves a two-goal cushion.
ไปโอ้ โหสบาย เอาจริงเปิดบอลนิ่มๆมอเรนเตส
That second goal has such a, a polarizing effect on prospective opponents.
ไม่ถึง สบายบอกเลย
I think one team are under more pressure now to get the next goal, and the other will fancy their chances.
โอ้โหเข้าขา สุดๆ ความเร็วนะฮะ ใส่ ความเร็วนะ มาที่กิ๊กครับผม
Giggs.
กิ๊กมามอเรนเตสเรดฟอร์ดอีกทีเรดฟอร์ดพลิกเข้าขวาหรือเปล่าแทง
Morientes. Looking to force his way through.
มา เบคแฮมยิงเรียบร้อยโอ้โห
It's one! And more and more and more!
เรดฟอร์ด สุดว่ะทุกคน อื อ เรดฟอร์ดสุดว่ะ
And they are cruising away.
แม่จัด กองหน้ายืนสามตัวเลยไหม นะผม
Speed of thought, efficiency of movement,
สี่ตัวเลยไหมนะกองหน้าสี่ตัวมีมอเรนเตสคริสเตียโนเอ็มบัปเป้แล้วก็เรดฟอร์ดเลยได้ไหม
and certainty of outcome. Well, considering he has a bit of a, a shoot-on-sight policy, he was the one player that should have been picked up there.
นะโอ้โหกดออกไปเลยว่ะ สุดจริงฮะคนนี้เรดฟอร์ดฮะ
It was both careless and costly from where I'm sitting.
สุดจริง คล่องความเร็วส่งสั้นเปิดบอลค่อนข้างครบนะฮะผมว่านะค่อนข้างครบนะหาช่องดีเหมือนกันนะนะฮะ สุดสุดเป็นคนหนึ่งที่สุดเหมือนกันนะฮะโอเคมาต่อเกมที่สองครับ ผมนะ
Well, hello and welcome to what amounts to football heaven.
เกมนี้ หัวตกแล้วผมไม่ค่อยฟิตเท่าไหร่ว่ะ
It doesn't get a whole lot better than this.
นะ เกือบ แดงแล้ว แต่ส้มๆอยู่
The conditions are utopian.
<laughs> นะผม มาเรดฟอร์ดฮะ เกมแรกทำได้โคตรจะ
The sky is blue
ดี โคตรจะเข้ามือโคตรจะ
and the players are with us for a football match so widely and keenly anticipated.
ติดใจนะเรดฟอร์ด นัดแรกรู้เรื่องเลย ว่ะ คนที่แบบจะเข้ามือเนี่ยนัดนัดเดียวรู้ เรื่องเลยนะฮะ
Truly, this is pristine,
มา เรดฟอร์ดแทง มามอเรนเตสโอ้โห
the uh, level of expectation and excitement.
ไขว้ด้วยยิงธรรมดา
Morientes!
คนยิงยิงเบาคนส่งก็ไขว้นะโอ้โห
Great save, real class.
ตาม skill เลยฮะ มาที่เรดฟอร์ดครับผมแทงมา
Deadlock broken, it's one nil.
มอเรนเตสได้ยิงโอ้ โห
Look, he's the one everyone expects to put the ball in the net.
แม่งกอง หลังก็ดีใช่ไหม เนี่ย
That's what he's paid to do.
วีระเรดฟอร์ด
Rashford.
ยกมามอเรนเตสยิงเลยโอ้โห
It's one in. Morientes.
ดักได้หมดว่ะนะ
Good idea, just poorly executed.
แต่เรดฟอร์ดดีนะผมส่งสั้นเปิดบอลค่อน ข้างดีนะ
Hoists it forward.
อยู่ในเกณฑ์ที่โอเคเลยแหละมอเรนเตสฮะ
Morientes.
แทงมาเบคแฮมมาเรดฟอร์ดเข้า
Oh, good take and a good goes for goal.
ยิงโอ้โหเข้าขวานะ
Score!
เข้าซ้ายแต่ยิงขวานะผมจิ้มเบาๆนะลูก นี้
Time and space aplenty.
เรดฟอร์ดโอเคขอบคุณที่ดู
He was never going to miss.
ภาพช้านะผม
It's almost criminal to see a defence fail to identify someone who thrives when it comes to shooting spots.
นะเป็นเม็ด ออนไลน์แต่ดูภาพช้าโอ เคดูไม่จบด้วย <laughs> นะ มา ยิงไปหนึ่งนะเรดฟอร์ดฮะ
They knew, yet they didn't heed, and they paid the price.
มาที่กิ๊กฮะ
Giggs
กิ๊กมาอย่างนี้คนเดียวแทงมามอเรนเตส
provides an outlet. And that's landed on the seat of his pants.
โอ้โดน เสียบ ลูก ลูกนี้ โดนเสียบ
Oh, he's brought him down, and it is a penalty.
นะผมเรียบร้อยจุดโทษนะผม
And that is a huge moment in the context of the game.
นะ
This to level it up.
เรียบร้อยนะต้องจัดแล้วผม <laughs> ต้องจัดเรดฟอร์ดเลยฮะลูกนี้โอเคนะผมเรดฟอร์ดจะยิงตรงกลางไปเลยครับผมตามสูตรฮะตามสูตรยิงตรงกลางแล้วก็เรียบร้อยครับผมนะฮะแม่สูตรนี้นะ <laughs> อย่าไปใช้ กันเยอะนะเขาจะรู้ทางกันหมดแล้ว
Dispatched with certainty. And it only took a little drop of the shoulder to send the keeper completely the wrong way.
นะ ยิงกลางเนี่ย โอเคครับผม ส่งประตูต่อ ส่งฮะจากเรดฟอ ร์ดนะผม
Didn't take it well.
มา
This has been... So one moment's crazy confusion, but they all count.
มาที่มอเรียนเตส แล้วก็ ไปที่กิ๊กฮะ กิ๊ก กิ๊กหลอกก่อน
Look, often chances are hard to come by in these games, so just one mistake could be all it takes to make a difference.
หนึ่งที และหนัก เหลือเกิน เอา บาผม จอร์ดี้เอาบายกมาเรดฟอร์ดไม่ถึง
Jordi Alba.
กิ๊กครับผม
Giggs.
มอเรียนเตส มาที่วิเอรามาเรดฟ
Morientes.
อร์ด
And here's Rashford.
มอเรนเตสวิ่งถึงด้วยแล้วก็ได้ยิงเรียบร้อยครับผมโอ้โหลูกนี้
He's dangerous.
เรดฟอร์ดแล้วก็มามอเรียนเตสครับผมนะ
They have stolen level at the last.
มอเรียนเตสสัดไปหนึ่งลูกครับผม assist โดยเรดฟอร์ดนะครับผม ฟอร์มโหดเอาเรื่องนะผม เรดฟอร์ดนะคือมันเร็วไง
So all square with almost no time remaining.
มันใส่ ความเร็วส่งสั้นได้เปิดบอลดีนะฮะมาเรดฟอร์ดฮะ
Come. He picked his spot expertly.
เทงมามอเรียนเตส เข้าใน
Now that's what I call finishing, right in the corner.
แล้วก็เรดฟอร์ดอีกทีลูกนี้ถึงโอ้โห
He knew instinctively who was there and didn't need to waste any time weighing things up.
เว้ยน่าเสียดายใช่ไหม โอ้จะได้อยู่แล้ว
That's a cracking goal.
นอยเออร์ มันออกมาเร็วไง สไตล์นอยเออร์ออกมาเร็วโอ้โหสามสี่ครับ
And time is up.
ผม ก็สูสีนะเกมที่มันนะ
Full-blooded contest. Both teams had their moments.
เรดฟอร์ดค่อน ข้างเด่นค่อนข้างโหดเลยครับผม
They are beaten by the odd goal.
ค่อนข้างพอใจกับเรดฟอร์ดนะ สำหรับตัวผมอะ
Your thoughts on today's game then, Jim?
ค่อนข้างพอใจนะฮะ
Enjoyed that, Peter. Both teams went about their work in a, a really committed manner.
อยู่ ที่เจ็ดนะผม นะโอ้โหคน นี้เบนเซม่าก็ได้เยอะ ยิงแม่งทุกลูก
For me, it just always held an interest.
นะผม อยู่ที่เจ็ดนะฮะข้อเสียเหรอยังไม่
Go.
เจอนะ
Many thanks to Jim Beglin for his input, and from us both,
ที่เล่น มานะผม ข้อดีหลักๆก็คือความเร็วฮะ
good afternoon.
ความเร็วคล่องตัว ยิง ยิงได้ยิงท่ายากส่งบอลอย่างเงี้ยได้หมด ข้อเสียเหรอตอนนี้ยังไม่เจอเท่าไหร่นะ ยังไม่เจอนะ นะผมถ้าเจอเดี๋ยวมาบอกแล้วกันนะผม <laughs> ข้อเสียนะที่เล่นมายังไม่เจอข้อเสียเท่าไหร่นะผมก็คือได้หมดอะดูแล้วได้เลยอะนะฮะ หาจุดอ่อนยากเหมือนกันนะ Rashford นะผมสำหรับเวอร์ชันนี้เก้าแปดนะครับผมโอเค อันนี้ก็คือ Rashford นะโหดจริงๆโหดจริงลองดูนะผมของฟรีแม่งโหดชิบหายเลย <laughs> พอเปิดได้แม่งอย่างกากของฟรีแม่งอย่างโหดนะฮะ โอเคครับผมใครจะปั๊ม จี พี ก็ทักมาในเพจนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมวันนี้ไปละบ๊ายบาย let's go.